ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะมื้อนี้แอดพาท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลขแนวทาง ของแม่เพชรร้อยล้านนะคะลาวพัฒนานะคะ ตอนนี้ก็มาถึงหน้าบ้านแม่เพชรแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปฟังไปเมืองนำกันเลยค่ะว่าแม่เพชรร้อยล้านจะให้ตัวใดนะคะ ผาดมางวดสองงวดแล้วแม่เพชรสิเป็นจังใดแม่เพชรสิว่าจังใดไปฟังนำกันเถอะท่านผู้ชมค่ะไปให้กำลังใจแม่เพชรพร้อมนะคะท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นขวัญและกำลังใจให้แอดในเด้อค่ะแอดจะได้เป็น ไปติดตามตัวเลขแนวทางให้ท่านผู้ชม ได้ตัวเลขเด็ดๆดังๆมันๆเร็วๆปังๆมาให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ ไปฟังนำกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะแม่เพชรร้อยล้านค่ะ
ชุดวงสี่
ค่ะแม่เพชรคะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้มาหอดแม่เพชรค่ะท่านผู้ชมค่ะ
งวดที่แล้ว งวดที่แล้วเท่งใจ42มันออก52 52ก็มีมื้อน่ะบ่เอา
ค่ะ
เดี๋ยว สี่กำลังเก่งอยู่จ้า
ค่ะแม่เพชร
45เฮ็ดชุดวินอยู่ค่ะเฮ็ดชุดวินอยู่
กำลังเฮ็ดสูตรด้วยค่ะท่านผู้ชมรอ็แป๊บหนึ่งจ้ะ
เฮ ดชุดวินข้าวเดียว เฮ็ดชุดวินมื้อนั่นก็เฮ็ดได้ 177บัดออก167 โอ้ยเงิดหลายว่าซั่นดอก
ค่ะ อื มค่ะค่ะ
มันต้องต่ำคิดว่าสิต่ำมื้อนี่ล่ะอาทิตย์นี้ล่ะ
ค่ะตอนท่านผู้ชมคะตอนนี้ก็อยู่ก็ช่อง
ค่ะ แม่เพชรนำโชค
แม่เพชรนำโชคนะคะ นำเสนอโดยพ่อเบิ่มนะคะ แฟนแม่เพชรนั่นเองค่ะ นะคะ
ก็หมดแล้ว
มื้อนี้เฮามาสองช่องนะคะท่านผู้ชมค่ะ มาติดตามตัวเลขแนวทางนำกันเนาะค่ะเนาะ
ตัวเด่นงวดนี้ก็หา445นั่นล่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อื
สูตรเดียวก็3883 1221
ม ค่ะค่ะ
มันจะอยู่แถวที่สองนี่หมดแล้ว นี่ มันจะอยู่นี่
อืม
ที่เขาเฮ็ดไว้นี่
ค่ะ
นี่ แถวมันจะออกนี่บอกเพิ่นเอาท่านผู้ชมดู
ค่ะ ค่ะ
นี่ แถวแดงๆนั่นอยู่แถวที่สองออกตลอดของวันจันทร์จ้ะ
อืม อื
ลำเลียงมาไว้แล้วเรียบร้อย
ม ค่ะวันจันทร์มันสิออกตลอดเป็นบ่แม่เพชร
เห็นว่าจันทร์วังหันเอากะเบิ้งติละนี่เด้
อืม
จันทร์ก็ได้83นี่เด้
จ้า
8338ตัวหนักมันก็ออก83อันนี้ก็421นี่เด้เฮาก็หมุนนี่
อืม
42มันจะอยู่แถวนี้แต่ว่ามันเป็นตัวเด็ดของมันอยู่แล้ว
จ้า
อันมีอาทิตย์นี่แหละ4224บ่ออกแต่ว่ามันก็มี
อื ม
21มันจะอยู่แถวนี้
อืม
บายเมื่ออันว่าแม่เพชรได้ตัวใดก็1221เด้มันก็ออก
อืม
12 แถวนี้ก็มี21นี่
อืม อืม
บาเมื่อนั้นฟัน4ฟันเด่น4รอง4มันก็ออก548นี่
อืม
มันจะออกอยู่แถวที่สองหมด
อืม
แต่ว่าอาทิตย์นี้สิเป็นจังใด เฮากับ ว่ามัน ขังไว้ในซุ้มพุ่นละตามที่คือเก่าคือเมื่อนั้นก็21นี่แต่ว่าเฮาก็ซื้อแต่42 ก็เลยเฮ็ดหมุนหัวประตูไว้แล้วเรียบร้อยเลยบาทนี้
อืม อืม
วันจันทร์จะบ่พลาดคิดว่า
ค่ะ
เพราะว่าคนซื้อจะบ่พลาดแต่ว่าต้องซื้อ
จ้ะ
นี่ล่ะซื้ออยู่ในนี่ล่ะ
อืม
นี่ล่ะตามนี่ล่ะที่เขียนไว้นี่
อืม
ตัวเด่นมันก็4554 นี่แหละเลขชุดวินนี่เพอมันจะเข้า455
ค่ะ
455 555พู้นแล้วตามเฮ็ดไว้นี่21นี่เมื่อนั้นเฮ็ดไว้
อืม
รักหานี่เฮ็ดไว้มันมารักหาแล้วได้เกนั่ง
จ้า
เมื่อนั้นเฮ็ดไว้1044มันก็ออก1044สุดวินนั่นอันนี้2144เด้ ก็ได้ตัวเดียวกันแต่ว่าสิออกให้บ่เพราะว่าเลข53คือกันถ้าเลขออก53ปั๊บมันสิง่อยหัว44
อืม
เข้าใจบ่เห็นว่าเลข07นั่นก็ง่อยหัวคือ17
อืม
เอออันเลขออกอัน07ห้อยหัวคือ 16พอสิอันเลขใหญ่น่ะพอเก่งได้นั่น27แม่นบ่
อืม อืม
อีกสายต่ำได้05เด้
จ้า
เดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดให้เจ้าเบิ่งแห้งตัวเดียวหนึงเลขเด็ด27กับ05บาดขา05มันบ่ออกข้อยก็บ่เอาข้อยก็เอาขาเทิงนั่นเด้
อืม ค่ะ
ตามเบิ่งนี่จ้ามันมีเท่านี้ล่ะเลขลาวพัฒนาโอ้ลืมเขียน ลาวพัฒนา
จ้า
เน้น4554ล่ะ
อืมลาวพัฒนาเขียนลงซื้อแม่เพชรพร้อม
จ้า ลาวพัฒนา จันทร์พุธศุกร์คือเก่าล่ะ
เดี๋ยวเสียแม่เพชรลงอันนี้ให้พร้อมค่ะท่านผู้ชม
ลาวพัฒนา จันทร์พุธศุกร์เด้อค่ะเด้อ มันต้องได้ขึ้นล่ะเสียไปก็หลายๆก็สร้าง
ลาวพัฒนา
คิดว่าสิได้ขึ้นอยู่ แต่ขนาดเลขใหญ่ของหันเลขลาวออกตัวใดซื้อตัวนั้นก็ซื้อ53 ซื้อ53กับอัน52ทอนได้บ่กลับก็ได้
เออ อืม
1 2 3 4 5 6 7 8มันเป็นเลขแค่8ตัว
อืม
8 9 10ตัวรวมแล้ว นี่ตามนี่ เผลอๆมันสิออกจังสี่ได้เกนั่ง558นี่มันสิออกมาจังสี่
อืม อืม
ก็สัตว์ก็554จังสี่นะ
อืม
เจ้าซ่อมเบิ่งสังเกตเบิ่ง ข่อยมาสังเกตมาหลายงวดแล้วบางงวดนี้มันสิเป็นจังได เบิ่งคักๆพี่น้อง
อืมเอามือเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ข่อยจนเฮ็ดไว้โอ้ยจะมาถือดีแท้น้อ
จ้า
กูก็ไปอยู่ไสจังบ่ได้เงินได้คำน้อว่าซั่นดอก
อื ม
เขียนชื่อด้วยไหมเขียนชื่อแม่เพชร
ฮะ
เขียนชื่อ
เขียนชื่อแม่เพชรบ่
นี่ค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเสแม่เพชรเขียนให้อีกแผ่นหนึ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพื่อความขลัง
แม่เพชร แม่เพชร
แม่เพชรต้องเขียนให้
จ้า
ถ้าบ่เขียนให้เดี๋ยวสิบ่ขลังวันที่18ค่ะ
วันที่เท่าไหร่ก็ฮะ
8
18
จันทร์ที่18 กค
18 กค
65
โอ้ มันเป็นเลขถ้าว่าหลายตัวเขาแต่4554เด้อจ้าเด้อ
อืม อืม
ไผวิ่งรูดก็หากับ4จังได้ก็ต้องมา
อืม
มันบ่เคยพลาดจักเทียแตะหนีขึ้นหลัง
ค่ะ
คันว่า4กับ2มันก็มาแต่2ก็สร้างแต่ว่ามันก็บ่เคยพลาดแต่กี้ว่า1กับ2ก็มา1กับ2เป็นคู่กัน
อื ม ค่ะ
3กับ8เจ้าก็เห็นตัว แต่ว่านี่ก็คืออัน83เฮาก็บ่ต้องซื้อตัวอื่นซื้อแต่ 4554 สูตรมันได้จังซั่น
อืม ที่หาซีได้มา
มันก็ไปนำสูตรอยู่
อ๋อ จ้ะแม่เพชรขาเขียนใส่กระดาษให้แน่ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
แม่เพชรกำลังเขียนให้ด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะค่ะ
ค่ะกำลังเขียนอยู่ 4554เน้นๆโลด
ค่ะ
นัก44พร้อมนัก44ก็4554นี่ เห็นว่าเมื่อนั้น44อยู่แก่นี่44อยู่แก่นี่มันยังออก044 เลขล่าง10เฮ็ดวิน4ตัวไว้นั่น
อืม อืม อืม
ก็สิซื้อวินนั่นล่ะหลายๆ จังสิได้เงินคืน44 35โอ้ย8554
วินเนี่ย
54 8554 45 55อันนี้สูตรปกติที่เคยซื้อประจำนั่นเด้อจ้า นี่ ว่องไว้นี่ออกตลอด สลับกันนี่ เพื่อเมื่อนั้น ว่องจังสี่มันออก48 548มันออกกลับมา
อืม
เมื่อนั้นว่องมันออก21ในพ่อมาให้แม่เขียนอีกเดี๋ยวมันจะมี
อืม
อันนี้ตัวกันนี่
แม่เพชรขออนุญาตนะคะ ท่านผู้ชมว่าอวยหาแม่เพชรเนี่ยสั่น
8558 มันก็ตัว มันก็ตัวเดียวกันนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
มันก็ตัวเดียวกันละ8558นี่ ก็ได้แล้ว8558ก็ได้แล้ว8558ได้แล้วเดี๋ยวเรามาจัดใส่ทั้งไตมันหลายกับซ้ำมันตัวเดียวกันนั่นแหละ
จ้าจ้า
58 85 58 8 5 4 8 8 4
ค่ะท่านผู้ชมคะมึงชัดๆเลยค่ะแม่เพชรกำลังเขียนให้
4 8 8 4 3 5 5 3 4 4 5 5
นี่คือตัวตาม
ตัวตาม54ตัวตาม5 45กับ55ตัวตาม45กับ55เพราะว่าเลขออก5552ล่าง
อืม อืม
วันนั้นตัวตาม22มันก็ออก 22นี่ตัวตามสีแดง
อืม
ชุดนี้แหละตัวตามมันจะอยู่ข้างล่าง ตามจัน นี่เขาจะเอิ้นตัวตาม2ตัว นี่ตัวตาม2ตัวนี่
อืมอืมอืม
ตัวนี้พอถือก็คือแล้ววันจันทร์บ่ออกกันแล้ว
อืม
จะตาม 45กับ55จนสุด
จ้า
เพราะว่ามันเป็นเลขสูตรของมัน
อืม
อันนี้ชุดวิน45 55 21 44นี่2144วันนั้นน่ะ1044นะเจ๊นางที่มันออก153นั่นอัน นี่แม่เพชรทำได้นี่
อืม
เห็นวะ นี่เฮ็ดไว้1044กับ4522จันออก548พุธออก1044 044เลขล่าง10ศุกร์ออก290แล้วก็22เห็นบ่ เก่งเท่เดียวแล้วเลย
อืม
บาท290ปั๊บก็ได้21เด็ด2112นี่ก็มาว่องแถวนี่ไว้เลขออกมาก็1258เลขล่าง12เห็นบ่ บากก็ว่าเอาถ้าออกเหมือนเดิมก็3883นี่อยู่ในนี่ก็มี83นี่ แต่ว่าตัวตามเฮานี่ก็3883ก็เขาเป๊ะเลยแม่นบ่ล่ะเจ้าว่า
อืมอืม
บาทนี้ก็13มันยังออก326ก็ออกนี่
อืม
มีเมื่อนั่นล่ะมันมาเข้าแต่21อยู่นี่นี่สุกวังหันก็ว่ามันสิออก42 ชุดวินน่ะ177มันออก 167ชุดวินน่ะ1177ชุดวินที่มันเคยออก044แล้วก็อัน022นั่น
อืม อืม อืม
นี่ มันผัดมาเป็น167ซะบาทนี่ โอ้คือเป็นแบบนี้ตัว
ก็สร้างมันแม่เพชรมันบ่ฟังความ
มันไม่ฟังก็สร้างมันย่ามันเข่ามันหลุดเนาะ
เออ เอาไหมเริ่มวันจันทร์นี่ล่ะเฮา
แต่ว่าก็เน้น45นี่ล่ะ
เน้นสี่หามันบ่
เน้น45เพราะว่ามัน
วิ่งลูดตัวใดแม่เพชรคะ
ก็วิ่งรูด4กับ5นั่นแหละวิ่งรูด4กับ 5 นี่เดี๋ยววิ่งรูดวิ่งรูด
จ้า เขียนวิ่งลูดให้นำแน่จ้า
วิ่งรูดนี่แหละ 4กับ5
อืม
2ตัวนี่แหละแล้วก็จอ4554พร้อม
อืม
วิ่งรูด
จ้า
อันนี้ชุดวินเนาะชุดวิน
จ้าชุดวิน
ชุดวินตามสูตรมัน ซื้อจันฮอดสุกเด้อค่ะเด้อนี่
อืม
ชุดวิน บานนี่ วิ่งรูดบ่บาน
จ้าวิ่งลูด
วิ่งรูด เหมือน3883เหรอเจนั่ง
จ้า
4554
อืม
เอาชุดตาม55ชุดตามนี่55มันจะไม่มั่งสิเนาะเลขเดียวนี่มันจะมีแบบนี้
อืม อืม
<coughs> เมื่อนั้นตาม77มันออก67เฮากันเน้น45ใส่มันก็มาเข้าตัวนี้เป๊ะเลย
อืม อืม
ชุดตามเฮา มันลดลงไว้แล้วแต้มหนึ่งถ้วยถ่ายแล้วนี่
อื
มันจะเข้าอีดีละ4554นี่
ม จ้า
มันใจ จบเลยบาดนี้
โอเคเบิดแล้วแม่นบ่บัดนี้
เมื่อแล้ววิ่งรูดแม่เพชรร้อยล้านวิ่งรูดแต่ว่าเน้นที่สุดกับตัวนี้ล่ะนี่
จ้า อืม
ตัวนี้ล่ะนี่ ตัวนี้ล่ะจ้านี่
อืม
นี่แถวนี่ กะจังซี่ล่ะย่ำใดบาทเฮาได้สูตรของมันแล้วเฮาก็เสียจังซี่แต่ไปตลอดเพราะว่ามันจะอยู่ออกแถวสองแต่ว่าแถวเทิงจะว่าบ่ออกมันก็ออกอยู่เห็นว่าซีซีนี่
อืม อื ม อืมอืม
วันจันทร์มันออกตัวนี้วันพุธมันออกตัวนี้
อืม
วันศุกร์มันออกตัวนี้นี่แค่เลขแค่6ตัวนี่เห็นบ่
อืม จ้า
ตามสูตรมันอันเมื่อนี้บัดวันจันทร์น่ะออก12วันพุธออก98ไม่ถูกแต่วันศุกร์ออก22นี่
อืม
ก็ถือว่าโอเคแม่นว่านี่
อืม
มันจะเป็นสูตรของมันบานนี้อันพ่อเฮ็ดได้อันออกอัน622ปั๊บก็วันจันทร์ก็ออก38นี่วันพุธก็ออก326นี่326ถูกโตด
อืม
วันศุกร์ก็ออก13นี่
อืม
ที่เขาซื้อ66หลายๆนั่น
อืมแม่นอยู่
เด่น66บาทเลข66กับ13เฮี้ยงกันพอว่าอยู่นี่เห็นว่าอ้าย
<laughs> บ่พากันเอา
จะเป็นลมเป็นแรงนี่
จ้า
นี่4224นี่177ก็เป็น167นี่มันจะเป็น 177พอถือเด้
ค่ะ โอ
ก็ถือหลายอยู่ได้ 177นั่น
้ ค่ะ
สูตรมันนั่นเขาเขียนได้044ก็ออก 044 022ก็ออก022จังไหน177มาออก
อื ม
<laughs> มาออก167แต่ว่าต้องจังเมื่อนี่ล่ะบ้านนี้
ค่ะ ต้องมันต้องจังติ
มันต้องหาได้เกนั่ง นี่ถ้าตามสูตรนี่
อืม
ตอง
อื
4555ถ้ามันออกจาก167นี่มองนี่ละ
ม อืม
177แต่ว่าบางครั้งมันก็ออกกลับมาสิบางครั้งก็ออก455สินะเห็นว่า 326มันจะอยู่มองนี่เด้
อืม อืม จ้าจ้า
เผลอๆมันจะออก144เลขล่าง21 นี่ก็ได้ชุดวินตามวิน
โอเค ค่ะ
ตามสูตรมันโอเค
โอเคค่ะแม่เพชรค่ะขอ
ค่ะ
อนุญาตสรุปตัวเลขเนาะแม่เพชรเนาะ
ค่ะสรุปรวดค่ะ
ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของแม่เพชรเนาะค่ะเนาะแม่เพชรให้มามี35 44 85 54 45 55 58 35 85 53แล้วก็48 44 84 55ชุดวินก็มีพร้อมค่ะท่านผู้ชมค่ะชุดวิน 4ตัว
มี มันจะมีทุกรอบนั่นแหละ
มี 4 5 5 5 2 1 2 2วิ่งลูดบ่คือผู้ใดมีผู้เดียวในโลก วิ่งลูดให้มาเป็นคู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
4 5 5 4กวาดตะลุมบอมรถ
4 5 4แล้วก็ 5นะคะ แม่เพชรคะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตแม่เพชรแค่นี้ค่ะ
ตามสู ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะแม่เพชรขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เอาเนี่ยนี่สุกก้อนนั่นมันก็บ่หลายๆตัวแรงแรงวันศุกร์นั่น1
จ้า
2 3 4 5 6มักตัวนี้หลายจนขี่ยอดจนลืมเอา52นี่เห็นบ่ว่องไวพร้อมเนี่ยก็ว่องไวแถวที่สองนั่น
จ้าจ้า จ้าจ้า
มันก็ถืออยู่
เอามันสิแม่มือวันจันทร์นี่แหละค่ะแม่เพชรค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าเอาค่ะค่ะ